วาร์ปก่อน เฮ้ย ปุ๊บโอ้ รอดไป ต้องวาร์ปมา โลกต้องการฮีโร่อย่างคุณ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> อ๋อ ผมไม่ได้ต้องการฮีโร่อินโนเวชั่นแมนใช่ไหม ต้องการอะไรอะต้องการสไปเดอร์แมนเหรอ กับไอรอนแมนเหรอ อินโนเวชั่นแมน กดมือขวา coordinate scanner มีวาร์ปมา ไม่วาร์ปหนีไม่ได้ ขอบคุณพี่เล็กฮะ หัวใจ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ฮะ เอฟ ซี อ๋อ เอฟ ซี ฮะ สงสัยอยู่ในนี้แน่ ใช่ไหมคนไหน ปล่อยใยให้ดูหน่อย โอ้ยไม่ได้ เล่นไม่ได้ฮะ เล่นไปก็โดนอ่ะ โดน เออ